สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เจอกันเป็นคลิปที่ 4 แล้ว เรายังอยู่ในเรื่องของบทที่ 7 เวลาครับนักเรียน ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ย 9 นาฬิกาแล้วครับนักเรียน แล้วคุณครูรู้ได้ยังไงครับนักเรียน ว่าเป็นเวลา 9 นาฬิกา ใช่แล้วครับ คุณครูก็ดูจากหน้าปัดนาฬิกา วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาครับนักเรียนหลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถบอกเวลาเป็นนาฬิกาได้ แล้วนาฬิกาเป็นอย่างไรครับนักเรียน คุณครูมีนาฬิกา แบบใช้เข็มมาให้นักเรียนดูด้วยครับ หน้าตาแบบนี้เองนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นนาฬิกาแบบใช้เข็ม มีเข็มสั้น เข็มยาว และก็มีตัวเลข สังเกตนะครับ นักเรียนสังเกตบนหน้าปัดนาฬิกา แต่เพื่อความสะดวกเดี๋ยวคุณครูจะนำนาฬิกาเนี่ยนะครับให้นักเรียนได้ดูโดยใช้ภาพนะครับนาฬิกาในจอภาพไปพร้อมกันเลยนะครับนักเรียน เอาละ เราไปดูองค์ประกอบของนาฬิกากันก่อนครับว่านาฬิกาแบบใช้เข็มมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับ เป็นนาฬิกาแบบใช้เข็ม อย่างแรกเลยที่นักเรียนเห็นก็คือ มีเข็มชี้บอกเวลาถูกไหมครับ เรียกว่าเข็มสั้น และก็เข็มยาว เข็มสั้นคือเข็มสีอะไรครับนักเรียน เข็มสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ถ้าดูจากภาพนี้ก็จะเป็นเข็มสีน้ำเงิน เข็มยาวก็คือเข็มที่เป็น เข็มสีแดง แล้วคุณครูรู้ได้ไงว่าอันไหนเข็มสั้น เข็มยาว ใช่แล้วครับ เข็มสั้น ก็ตามชื่อเลยครับ จะมีความยาวน้อยกว่าเข็มยาว นักเรียนสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ เข็มสั้นสีน้ำเงิน ความยาว ของเข็มสั้นจะยาวน้อยกว่า เข็มยาวนั่นเอง เพราะฉะนั้นนาฬิกาแบบใช้เข็มจะมีเข็มสั้นกับเข็มยาวเป็นตัวชี้บอกเวลาครับ และก็มีอะไรอีกครับนักเรียน มีช่องใหญ่ๆเท่ากัน 12 ช่อง และก็ 1 ช่องใหญ่แบ่งเป็นช่องเล็กๆเท่ากัน 5 ช่อง ช่องใหญ่คืออะไรครับนักเรียน 12 ช่อง นักเรียนสังเกตครับระหว่างตัวเลข 12 กับตัวเลข 1 อันนี้คือ 1 ช่องใหญ่ ระหว่างตัวเลข 1 กับตัวเลข 2 ก็อีก 1 ช่องใหญ่ ตัวเลขระหว่างตัวเลข 2 กับตัวเลข 3 ก็อีก 1 ช่องใหญ่ เพราะฉะนั้นลองนับไปพร้อมกันนะครับ ระหว่างตัวเลข1 12 กับตัวเลข 1 นับเป็น 1 ช่อง ระหว่างตัวเลข 1 กับตัวเลข 2 ก็นับเพิ่มมาอีก 1 ช่องเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นี่คือ มีช่องใหญ่เท่าๆกัน12ช่องครับนักเรียน แล้วระหว่างช่องใหญ่เนี่ยจะมีช่องเล็กๆอยู่5ช่อง นักเรียนสังเกตนะครับเดี๋ยวครูให้นักเรียนสังเกตระหว่างตัวเลข12กับตัวเลข1นี่คือระหว่างช่องใหญ่จะมีช่องเล็กๆเห็นไหมครับช่องเล็กๆมีอยู่ทั้งหมด5ช่องลองนับนะครับนักเรียนดูตามปลายหัวลูกศรที่ครูชี้ให้ดูนะครับ1 2 3 4 5มี5ช่องและระหว่างตัวเลข1กับตัวเลข2ก็เป็น1ช่องใหญ่เหมือนกันใช่ไหมฮะมี5ช่องเล็กไหมลองนับดูครับ1 2 3 4 5เราจึงสรุปได้ว่าครับนักเรียนสังเกตนะครับระหว่างช่องใหญ่ๆจะมีช่องเล็กๆอยู่5ช่องซึ่ง ช่องเล็กๆเนี่ยจะมีระยะห่างเท่าๆกันนะครับ สรุปว่านาฬิกาแบบใช้เข็มเรือนนี้มี12ช่องใหญ่ แล้วแต่ละช่องใหญ่ก็จะมีช่องเล็กๆเท่าๆกัน5ช่องนะครับอยู่ แบบนี้เองครับนักเรียน มีอะไรอีกครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นก็จะเห็นว่ามีตัวเลข12ตัว ได้แก่ตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีตัวเลขให้นักเรียนได้เห็นบนหน้าปัดนาฬิกา12ตัวแบบนี้ครับนักเรียน นาฬิกาแบบใช้เข็ม ในชีวิตประจำวันอีกหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆแบบหลายๆยี่ห้ออาจจะไม่มีตัวเลขกำกับไว้แบบนี้ก็ได้นะครับนักเรียน แต่ว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า เราสามารถบอกเวลาได้เช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เนี่ยนะครับก็จะเป็นนาฬิกาที่มีตัวเลขกำกับไว้เพื่อสะดวกและก็ง่ายต่อการเรียนรู้ในเรื่องของการบอกเวลานั่นเองนะครับเป็นนาฬิกาแบบใช้เข็มแบบพื้นฐานเลยนะครับจะมีตัวเลขกำกับไว้ให้ นะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถบอกเวลาได้นะครับตัวเลข1ถึงตัวเลข12แบบนี้ครับ เอาละ คุณครูมีภาพ กลางวันกลางคืน มาให้นักเรียนได้ดูด้วยครับ ในวันวันหนึ่งนักเรียนคงทราบแล้วว่าเรามีช่วงเวลากลางวัน กับช่วงเวลากลางคืนถูกไหมครับ เป็นปกติเลยในแต่ละวัน ช่วงเวลากลางวันกับช่วงเวลากลางคืนใน1วันซึ่งนักเรียนก็รับรู้ว่า1วันมี24ชั่วโมง เอ๊ะและเป็นแบบไหนบ้างเรามาดูกันครับ นักเรียนสังเกตนะครับนี่เป็นแถบเวลา กลางวัน กลางคืนกลางวันและก็กลางคืน ตั้งแต่0นาฬิกา จนถึงก่อน6นาฬิกา จะเป็นเวลากลางคืน นะครับ ตั้งแต่0นาฬิกาจนถึง6นาฬิกาเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนนาฬิกาเปลี่ยนปากกาแป๊บนึงครับนักเรียน นี่นะครับ ตั้งแต่0นาฬิกา จนถึงก่อน6นาฬิกาจะเป็นเวลากลางคืน นักเรียนทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ แน่นอนครับก็นอนหลับพักผ่อนใช่ไหมครับ นอนหลับพักผ่อนเป็นเวลาที่ทุกคนต้อง นอนนะครับ แล้วก็ ช่วงเวลากลางวันนักเรียนดูครับตั้งแต่6นาฬิกา จนถึงก่อน18นาฬิกา จะเป็นช่วงเวลากลางวันซึ่ง กิจวัตรประจำวันของนักเรียนโดยปกติแล้วถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นักเรียนก็จะต้องไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือถูกไหมครับ และถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นักเรียนก็ทำกิจกรรมร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านทำงานนู่นนี่นั่นนะครับหรือไป วิ่งเล่นกับเพื่อนทำกิจกรรมกับเพื่อนๆอย่างนี้ในภาพก็จะเป็นการเตะฟุตบอลร่วมกันระหว่างเพื่อนนะครับที่รู้จักกันอันนี้คือเป็นช่วงเวลากลางวันซึ่งเป็น ช่วงที่เราได้ทำกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันนะครับ และก็อีกช่วงหนึ่งครับนักเรียนตั้งแต่ 18 นาฬิกา จนถึง 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกา ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืน นะครับวนกลับมาอีกแล้วครับก็คือเป็นช่วงเวลาที่นักเรียน อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับสมมุติถ้ายังไม่ถึงเวลาเข้านอนช่วงเย็นๆค่ำๆหน่อย นะครับนักเรียนก็จะอาจจะ ดู ทีวีกับพ่อแม่ผู้ปกครองหรืออาจจะทำการบ้านอยู่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำกิจกรรมกับพ่อแม่อยู่ที่บ้านแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเข้านอนนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลากลางคืนที่วนกลับมาหานักเรียนอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นใน1วันก็จะมี24ชั่วโมงนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละเมื่อนักเรียนเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปฝึกบอกเวลาในช่วงเวลากลางวันแล้วก็ฝึกบอกเวลาในช่วงเวลากลางคืนกันครับ พิจารณานาฬิกาเรือนนี้นะครับนักเรียน การบอกเวลาช่วงเวลากลางวัน นักเรียนเห็นตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาใช่ไหมครับเห็นเข็มสั้นและก็เห็นเข็มยาว นักเรียนสังเกตครับ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขอะไรครับตัวเลข6เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข12อย่างนี้เราสามารถบอกเวลาได้เป็น6นาฬิกาครับนักเรียน นาฬิกาเรือนนี้กำลังบอกเวลาหรือแสดงเวลา6นาฬิกาอยู่ครับซึ่ง6นาฬิกาเป็นช่วงเวลากลางวัน นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ ใช้นาฬิกาหมุนเข็ม แล้วก็นักเรียนได้ฝึกบอกเวลาเป็นนาฬิกากันนะครับเราไป ทำกิจกรรมร่วมกันเลยครับ นะครับนาฬิกาเรือนนี้ครับเดี๋ยวคุณครูจะหมุนเข็มยาว ไป1รอบนะครับเริ่มจาก6นาฬิกา ครูจะหมุน เข็มยาวนะครับหมุนไป1รอบ หมุนไป1รอบตอนนี้เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข12เข็มสั้น เคลื่อนที่จาก ตัวเลข6ไปที่ตัวเลข7เคลื่อนที่ไป1ช่องใหญ่นะครับตอนนี้นาฬิกา แสดงเวลาใดครับนักเรียน ใช่แล้วครับแสดงเวลา7นาฬิกานั่นเอง นะครับ7นาฬิกา เดี๋ยวครูจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ นะฮะ7นาฬิกา เอาละเดี๋ยวครูจะหมุนเข็มยาว เคลื่อนที่ไปอีก1รอบนะครับ เข็มยาวชี้ที่ตัวเลขอะไรครับนักเรียน เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข12เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลข7ไปที่ตัวเลข8เคลื่อนที่ไป1ช่องใหญ่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้นาฬิกากำลังแสดงเวลา8นาฬิกาครับนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะซ่อนเวลาและนักเรียนได้ฝึกบอกเวลาไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครูจะหมุนแล้วนะครับเข็มยาวหมุนไปครบอีก1รอบ หมุนไป1รอบเข็มยาวไปชี้ที่ตัวเลข12เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลข8ไปตัวเลข9ตอนนี้แสดงเวลา9นาฬิกาครับนักเรียน หมุนอีกนะครับครูหมุนไปเรื่อยๆ หมุนเลยนะครับตอนนี้แสดงเวลาอะไรครับ10นาฬิกา ไปเรื่อยๆนะครับ11นาฬิกา ตอนนี้ละครับเข็มสั้นกับเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข12แสดงเวลาอะไรครับ12นาฬิกาหรือที่เรานิยมเรียกกันว่าเที่ยงวันนะครับหรือเที่ยงตรงเที่ยงวันนั่นเองนะครับตอนนี้นาฬิกาแสดงเวลา12นาฬิกา ครูหมุนต่อนะครับ เข็มหมุนเข็มยาวเดินไปครบ1รอบ ชี้ที่ตัวเลข12เหมือนเดิมเข็มสั้นก็เคลื่อนที่จากตัวเลข12ไปที่ตัวเลข1ตอนนี้นาฬิกาแสดงเวลา13นาฬิกาครับนักเรียนครูย้ำนะครับ13นาฬิกา นะครับ เป็นช่วงเวลา หลังเที่ยงนะครับเป็นช่วงเวลากลางวันหลังเที่ยง เราไม่ได้อ่าน1นาฬิกานะครับเราอ่าน13นาฬิกา13มาจากไหน13มาจาก12บวกเพิ่มไปอีก1เป็น13นั่นเองครับนักเรียน เดี๋ยวครูหมุนต่อนะครับ หมุนเข็มยาวเคลื่อนไปอีก1รอบ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข2แสดงเวลาอะไรครับในเวลากลางวัน 14 นาฬิกาครับนักเรียนจาก 13 นาฬิกาเคลื่อนที่ไปอีก1ช่องใหญ่ก็เป็น 14 นาฬิกา14 มาจากไหน14 มาจาก 12 บวกเพิ่มไปอีก2เป็น 14 นาฬิกาเราไม่ได้อ่าน 2 นาฬิกานะครับนักเรียนย้ำ ถ้าเป็นเวลากลางวันจะอ่านว่า 14 นาฬิกาเอาละครูก็จะขยับไปต่อนะครับ เลย ถอยกลับครับ ตอนนี้แสดงเวลาอะไรครับนักเรียน 15 นาฬิกาเก่งมากครับ 15 นาฬิกามาจาก 12 บวกเพิ่มไปอีก 3 เป็น 15 นาฬิกา ต่อไปครับ ครูหมุนอีกนะครับ ตอนนี้เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 แสดงเวลาอะไรครับ 16 นาฬิกาเก่งมากครับ 12 บวกเพิ่มไปอีก 4 เป็น 16 นาฬิกายังเป็นช่วงเวลากลางวันอยู่นะครับไปต่อนะครับ อ๋อเลย เข็มยาวต้องชี้ที่ตัวเลข 12 ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับนักเรียน 17 นาฬิกาเก่งมากครับ 12 บวกเพิ่มอีก 5 เป็น 17 นาฬิกานะครับเป็นเวลา ช่วงเวลากลางวัน และก็ต่อไปครับนักเรียนครูจะหมุนนะครับ พอไปถึง 18 นาฬิกา รู้ได้ไงว่า 18 นาฬิกา 12 บวกกับ 6 เป็น 18 นาฬิกาพอเป็น 18 นาฬิกาจะเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วครับนักเรียน ดังนั้นจากที่เราได้บอกเวลาเป็นนาฬิกาในช่วงเวลากลางวัน เราจึงสรุปได้ว่าการบอกเวลาเป็นนาฬิกาเข็มสั้นจะชี้ตรงกับตัวเลขต่างๆบนหน้าปัดนาฬิกา เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 12 เสมอถูกต้องไหมครับและเวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกา นะครับ และก็ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็น 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาหลังจาก 12 นาฬิกา จะเป็นเวลา 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาจนถึงก่อน 18 นาฬิกาเพราะ 18 นาฬิกาจะเริ่มต้นเป็น ช่วงเวลากลางคืนแล้วครับนักเรียนนี่คือการบอกเวลาเป็นนาฬิกา ดูที่เข็มสั้นว่าชี้ที่ตัวเลขอะไรแต่เข็มยาวจะต้องชี้ที่ตัวเลข 12 เสมอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝึกบอกเวลาในช่วงเวลากลางคืนกันบ้างครับนักเรียน นี่คือนาฬิกาที่กำลังแสดงเวลาในช่วงเวลากลางคืนครับนักเรียน เมื่อกี้เราหมุนเข็มยาว และก็เข็มสั้นก็มาชี้ที่ตัวเลข 6 ใช่ไหมครับในช่วง เวลา กลางคืน เราอ่านเวลาตอนนี้ได้ว่า 18 นาฬิกาถูกไหมครับ 18 นาฬิกามาจากไหนครับ12 บวกกับ 6 เป็น 18 นาฬิกา เป็นช่วงเริ่มต้นของเวลากลางคืนแล้วเราก็ เดี๋ยวครูจะ หมุน เข็มนาฬิกาจากสื่อและนักเรียนฝึกบอกเวลาในช่วงเวลากลางคืนกันนะครับ เริ่มจาก 18 นาฬิกาเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับนักเรียนขณะนี้นาฬิกากำลังแสดงเวลา 18 นาฬิกาถูกต้องไหมครับ 18 นาฬิกาเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 6 และ 18 มาจากไหน 18 ก็มาจาก 12 บวกเพิ่มไปอีก 6 เป็น 18 นาฬิกานี่คือช่วงเวลาเริ่มต้นของ เวลากลางคืน เราครูจะหมุนเข็มยาวนะครับ ไป1รอบ เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 เข็มสั้นเคลื่อนที่มาอีก1ช่องใหญ่จากตัวเลข 6 ไปเป็นตัวเลข 7 ขณะนี้แสดงเวลา 19 นาฬิกา 19 มาจาก 12 บวกกับ 7 เป็น 19 นาฬิกาเดี๋ยวคุณครูจะซ่อนเวลาและก็นักเรียนได้บอกเวลาเป็นนาฬิกาให้คุณครูฟังนะครับครูจะหมุนเข็มสั้น ครูจะหมุนเข็มยาวนะครับโทษที ครบอีก1รอบเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 ขณะนี้เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 8 เป็นเวลา 20 นาฬิกา 12 บวกกับ 8 เป็น 20 นาฬิกาเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ หมุนอีก1รอบตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 9 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 เป็น 21 นาฬิกา นะครับ หมุนนะครับ ตอนนี้แสดงเวลา 22 นาฬิกา 12 บวกกับ 10 เป็น 22 นาฬิกาเป็นช่วงเวลากลางคืนครูหมุนเข็มยาวไปอีก1รอบนะครับเข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 12 นะครับถือว่าครบ1รอบตอนนี้เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลข 10 ไปที่ตัวเลข 11 หรือเคลื่อนที่ไปอีก1ช่องใหญ่ตอนนี้แสดงเวลา 23 นาฬิกาครับนักเรียน 23 นาฬิกาเป็น ช่วงเวลากลางคืน หมุนอีกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับนักเรียน 24 นาฬิกานะครับนักเรียน 12 บวก 12 เป็น 24 นาฬิกาหรือ เราอาจจะบอกได้ว่าเป็นเวลา 0 นาฬิกาก็ได้ขณะนี้ นาฬิกากำลังแสดงเวลาช่วง เวลากลางคืน 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกาครูหมุนอีกนะครับนักเรียน ตอนนี้นาฬิกา แสดงเวลาใดครับในช่วงเวลากลางคืน 1 นาฬิกาครับนักเรียนไม่ใช่ 25 นาฬิกานะครับ วนกลับมาที่ 1 นาฬิกา 1 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืนครับนักเรียน นะครับ หมุนต่อนะครับหมุนอีกหนึ่งรอบ ก็จะเป็น 2 นาฬิกา หมุนอีกนะครับ ตอนนี้นาฬิกากำลังแสดงเวลาอะไรครับในเวลากลางคืน 3 นาฬิกานั่นเอง หมุนอีกนะครับ 4 นาฬิกาถูกไหมครับนักเรียน แล้วตอนนี้นาฬิกาแสดงเวลาอะไรครับนักเรียน เก่งมากครับ 5 นาฬิกานั่นเอง แล้วก็ ไปต่อนะครับหมุนเข็มยาวไปอีกหนึ่งรอบเข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลข 5 มาที่ ตัวเลข 6 ก็จะเป็นการ เริ่มต้นของวันใหม่นะครับเป็น 6 นาฬิกา 6 นาฬิกาเป็นช่วงเวลากลางวันแล้วนะครับนักเรียน จากที่นักเรียนได้ฝึกบอกเวลาเป็นนาฬิกาในช่วงเวลากลางคืนเราจะได้ว่าการบอกเวลาเป็นนาฬิกาเข็มสั้นจะชี้ตรงตัวเลขต่างๆบนหน้าปัดนาฬิกาเข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 12 เสมอถูกต้องไหมครับและเวลากลางคืนเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกา หลังจาก 24 นาฬิกาจะเป็นเวลา 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา จนถึงก่อน 6 นาฬิกาถูกไหมครับเพราะ 6 นาฬิกาเป็นช่วงเวลากลางวันแล้ว นี่คือการบอกเวลาเป็นนาฬิกาในช่วงเวลากลางคืนครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกให้นักเรียนทำสัก 2-3 ข้อนะครับเพื่อจะตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนไปดูกันเลยครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนบอกเวลา ในเวลากลางวันจากนาฬิกาที่คุณครูจะแสดงต่อไปนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ กำลังแสดงเวลาใดครับนักเรียนในช่วงเวลากลางวัน จะเห็นว่าเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 10 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 ดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 10 นาฬิกาครับนักเรียนออมสินเป็นคนตอบนะครับเก่งมาก อีกสักข้อนะครับในช่วงเวลากลางวัน นี่ 10 นาฬิกา เรือนนี้ล่ะครับกำลังแสดงเวลาใดครับในเวลากลางวัน นักเรียนตอบได้ไหมครับ ให้เวลานักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 4 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 บอกเวลาเป็นนาฬิกาได้ 16 นาฬิกาเก่งมากครับ 16 นาฬิกามาจากไหนครับ ก็มาจากที่เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 4 12 บวกเพิ่มไปอีก 4 เป็น 16 นาฬิกา 16 นาฬิกาเป็นเวลา ช่วงเวลากลางวันนั่นเองครับ ซึ่งต้นกล้าก็มาตอบได้สอดคล้องกับที่คุณครูตอบเลยครับว่านาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 16 นาฬิกาเก่งมากครับ เอาละเราไปฝึกบอกเวลาในช่วงเวลากลางคืนกันบ้างครับนักเรียน ข้อนี้ครับ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 2 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลาใดครับนักเรียนในช่วงเวลากลางคืน 2 นาฬิกานั่นเองเก่งมากครับ แก้วตาก็เป็นคนตอบว่า 2 นาฬิกาซึ่งสอดคล้องกับที่คุณครูเฉลยเก่งมากครับ อีกสักข้อนะครับนักเรียน ข้อสุดท้ายแล้วครับ นักเรียนบอกได้ไหมครับตอนนี้นาฬิกากำลังแสดงเวลาใดในช่วงเวลากลางคืน ตอบได้ไหมเอ่ยเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 10 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลานักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง นาฬิกาเรือนนี้กำลังแสดงเวลา 22 นาฬิกานั่นเอง 22 นาฬิกามาจากไหนครับเพราะว่าเข็มสั้น ชี้ที่ตัวเลข 10 ใช่ไหมครับซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืนก็เอา 12 บวกกับ 10 ก็ได้เป็น 22 แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 22 นาฬิกา ซึ่งแก้วตาก็เป็นคนตอบครับว่านาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 22 นาฬิกาเก่งมากครับแก้วตา เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปบ้างครับ เยอะเลยใช่ไหมครับ นักเรียนรู้ว่า1วันมี 24 ชั่วโมง นักเรียนรู้ว่านาฬิกาเป็นเครื่องมือบอกเวลาเข็มยาวบนหน้าปัดนาฬิกาชี้ที่ตัวเลข 12 จะบอกเวลาเป็นนาฬิกา โดยดูจากตัวเลขที่เข็มสั้นชี้นั่นเองนะครับเวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกา จนถึง 18 นาฬิกาจนถึงก่อน 18 นาฬิกานะครับนักเรียน และก็เวลากลางคืนเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกา ไปจนถึงก่อน 6 นาฬิกาครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนการบอกเวลาเป็นนาฬิกา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ